เชื่อเรื่องลางร้ายไหมลางร้ายหรือพวกเดจาวูหรือเรื่องไปร้ายๆแบบนี้มีหลานคนหนึ่งเป็นน้องสาวด้วยแล้วก็เป็นหลานด้วยนะครับอยู่ดีๆตากระตุกตุกตักตุกตักตุกตักกระตุก3รอบแล้วจากนั้นมาก้าก้าก้าอีกาบินวน
เอาบินมาอีก
นี่คือน้องของคนตายนะจากนั้นลูกของเขาอ่ะซึ่งเป็นหลานของคนตายลูกบอกหนูฝันว่าฟันหักทั้งอาทิตย์เลย
confirm ไปแล้ว โอ้โห
ฝันแบบนี้หนูกลัวว่าตื่นมาแม่จะตาย
เฮ้ยฝันว่าฟันหักเขาว่าจะมีคนตายนะ
สุดท้ายแล้วหลานที่เป็นแม่ลูกกันไม่ได้เกี่ยวกันแต่สุดท้ายก็เป็นคุณลุงฮะคุณลุงเขากะจะไปหาปลาเอามากินกันในช่วงสงกรานต์แต่กลับกลายเป็นเหตุการณ์ร้ายๆลุงจมน้ำตายสงกรานต์พอดี
ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรแบบเป็นลางสังหรณ์ไหม
เขม่นตาซ้ายสามทีปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้
อีกาบินหัวว่อนเลยวันนี้กากากาสองสามตัวน่ะ
กี่ตัว กี่ตัว โอ้โห
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ
มันเป็นลางร้ายไหมครับแบบนี้
ลางใช่เป็นลางอยู่แล้ว แล้ว นี่ก็ฝันเห็นฟันหลุด
ฝันเห็นฟัน ฟันด้านตรงซีกไหน
ฝันว่าฟันหลุดค่ะ
โอ้
กันคุณแม่กับคุณลูกที่ใส่หมวกนะฮะนี่คือคุณวัชรินทร์แสงทองเป็นน้องของลุงเรินลุงเรินคือลุงเจริญลุงเรินอยู่ไหนก็คนตายอ่ะเขาตายไปแล้วครับเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะมาเจอว่าเป็นศพแล้ววันตอนเช้าเลยอยู่ดีๆตามันกระตุกกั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 ก3รอบแล้วได้ยินเสียงอีกาบินแวบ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 ร้องอยู่
อืม
3-4 รอบแล้วมันมาเกาะบนหลังคาแล้วลูกสาวเดินบอกอีกแล้วเหรอลูกวันก่อนลูกหนูเพิ่งบอกแม่เองบอกว่าอะไรบอกว่าหนูฝันว่าฟันหักเป็นแบบนี้ตลอดมาทั้งสัปดาห์ก็เลยคิดว่ากูจะตายเปล่าวะหรือคนในบ้านใครจะตายวะมีคนนู้นคนนี้ตายหรือเปล่าสุดท้ายมีจริงก็คือพี่ชายหรือลุงเรินเนี่ยตายจริงๆนะครับเรื่องของเรื่องลุงเรินลงไปหาปลาบ่อใหญ่เหมือนกันนะ60 เมตรแต่ลึก6 เมตรเพราะฉะนั้นลุงเรินเนี่ยอาจจะเสียชีวิตเพราะตะคริวกินตามรายงานเนี่ยก็3เหตุผลว่าเป็นไปได้ไหมว่าโรคประจำตัวโรคหัวใจกำเริบพอดีหรืออ๋อแกจิบเหล้าด้วย
อืม
หรืออากาศมันร้อนจัดด้วยดังนั้นตำรวจเจ้าหน้าที่พอถอนะครับแล้วก็คุณหมอก็จะตรวจสอบอีกทีว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่แต่นี่คือเหตุการณ์ร้ายๆตายสงกรานต์อีกรายแล้วครับ
ค่ะ สงกรานต์นี่ก็จะนับ7วันอันตรายนะคะคุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ